อืม
ตอนนั้นยังใส่อีก ใส่ร้ายคือลงกินน้ำแต่ก็ เมื่อย
เจ็บๆพี่น้อง
มันนี่น้ำแล้วมันแดดมันลงหมดอ่ะ
มาได้เมื่อ
เมื่อแล้วนะ
เนี่ยถึงเรื่อง
ข้าวเดียวดอก
รุ่นจักรพรรดิ โอ้ยอยากจะกินอยู่นะว่าแล้วเบิ่งแต่การบ้างใหม่ เอายังจับบ่เนี่ยเอา
ประเทศอีสาน
จับบ่ที่ใหม่นี่
น้ำมันใส่น้ำลาย
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อ่าไปสวนคือเก่าเนาะ ไปให้ไปสวนคือเก่ามื้อนี้ กำลังสิข้ามน้ำเนาะพี่น้อง ไปสวนดอกมันคือเก่ามื้อนี้เนาะ มากับอ้ายสองคนเนาะมื้อนี้ <coughs> ลกมันลกมัน นี่ข้ามน้ำ แกะเครื่องก่อนพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากเปียกเนาะอยากมันเปื้อนเปื้อแกะแต่สองเนาะเสือเอาไปจำ เพราะว่ามันยังขาไปกระไหลเนาะ มันตื่นอยู่ ข้ามน้ำข้ามน้ำพี่น้อง เอาน้ำลูกน้ำไล่ไส้ เสร็จเสร็จ โอ้ทุกน้ำ ทุกน้ำเบาในเบาในแกงแกงขามไปเนาะ จังหวะนี้ทุกท่านเลยบอ จังหวะนี้ทุกท่านเลยบอ จังหวะนี้ โอ้ย โย เออ ทันอยู่พี่น้องเลย น้ำกินนี่เนาะ เห็ดเห็ดมันอยู่ไกลแล้วพี่น้องเอ้ยย่างขามน้ำขาม หองขามห้วยไปเนาะ ขามไปนี่จะได้ก็ว่าคือขึ้นคอยอีก สูงก็สูงเนาะนี่ ย่างลงมาแต่พุ่นนะพี่น้อง ย่างลงก่อยก่อยลงมาบัดนี้ ขามห้วยบาดนี้ ขามห้วยแล้วก็สิได้นุ่งสูงขึ้นเนาะบัดนี้ นั่นนั่นเอ้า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  เกิดเกือบเกิดอุบัติเหตุ ผู้ดีได้ไฮไลท์อยู่ได้บางอย่างนี่ขึ้นหลบบางอย่างนี่
บ่ได้
เดี๋ยวนุ่งโสงก่อนพี่น้องเลย
ใส่ตีทุก
<laughs> เดี๋ยวนุ่งโสงก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เติ้งสวนไปเนาะ ดูมือกองไว้กองไว้มื้อนี้รถสิมาเอาเนาะแล้วก็ออกไปขายอีก สองกองสามกอง เดี๋ยวเข้าไปที่พักก่อนเนาะ เอ๊ะที่พักเขาก็อยู่ในป่าพี่ ในป่าพี่เนาะพี่น้อง เอ๊ะ มาหอดก็นั่งเซาเมื่อยก่อนเพิ่นว่าซ้ำได้เฮ็ดเวียก กินน้ำก่อนลงมือ เมื่อยหลาย ตอนนี้ก็กำลังใส่สุดเนาะพี่น้องเหยียบสิลง เหยียบสิลงลงมันได้พี่น้องเลย เป็นในมุกแดงเลยพี่น้อง ทุบมือทุบตีน ทุบสุดเนาะ ไปมัน ลงเดินได้เนาะ นี่ใส่ ยังเศร้าอยู่เนาะยังนั่งไงอยู่ ไปหาเรื่องออกไปก่อนเนาะ เนาะพี่น้องถ้าเราบ่ขุดมันก็บ่ไหลเนาะเพราะว่ามันมันมีหากงอกหากไม้คาอยู่เราลกขึ้นบ่ได้ เด้พี่น้องถ้าเราขุดออกมาได้ก็สิประมาณนี้เนาะ คันเราสิถิ้มสิปะก็เสียดายมันเนาะ เราก็จำเป็นต้องได้ขุดออกมา เอ้ก้อนหนึ่งก็ได้อยู่ โลหนึ่งโลปลายเนาะ โอ้ มันคาตอไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสวนตัวนี้เรา กำลังบุกเบิกใหม่กำลังเฮ็ดใหม่เนาะมันก็มีตอมีตอหยังหลาย เดี๋ยวเฮ็ดอีกจักสองสามปีเนาะ เฮ็ดแล้วก็อนามัยนำ มันก็น่าจะแปลนกว่าเก่ารกง่ายกว่าเก่าเนาะ ตัวนี้ว่านนี้เนาะ ว่านนี้บ่าวในมารกแล้วก็ขนกองไว้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ยังหลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาก่อนสามคนเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณตอนเที่ยงรถก็สิมาเนาะ มาก็สิขนขึ้นรถตัดเทิงรถแล้วก็เอาไปขายเนาะ เออผ่านก่อน แล้วมันอยู่ต่อใหม่ก็ผ่านก่อน โอ้ลกไว้เนาะ ขึ้นเบิดแล้วแถวน่ะ ใหญ่แถวนี้หัวใหญ่ แถวถึงหัวอยากน้อย อืม แล้วก็มีน้ำหนักอีกแถวนี้ เออ ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาต้มหมี่ ด้วยเครื่องทำอาหาร สมัยก่อนเนาะ เตากา
อันก็ว่าไล่ก็เป็นอยากเกือบจะเข้าซ่าแล้วเนาะหมอนหมอนเนาะ
มีแต่มีแต่ก็มีแล้ว
เดี๋ยวจะมาต้มหมี่เนาะพี่น้อง
ที่เรียกว่าตาก็เรียกไปได้ได้สีละ
สูตรได้นี่
คือเฮ็ดนี่
หมอกล้าตัวนี้แต่สมัยได้นี่
โอ้ยหายากเลย
อ่ะเนี่ย มียังมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
ทานเบิดแต่ก็ยังอ่างจมอยู่
ตามีตัว
ต้มหมี่เนาะ
สิมาอันนั้น สิมาคนมั่นซอยเขาบ่
หลังจากนั้นก็มาใส่สมบักม่วงก่อนเนาะ
ไอ้จะบ่ เมื่อย
เมื่อยแล้วบัดมีเงินนะบ่เห็นเมื่อย
ฮะ
แม่นี่บ่เขินไทยเขาไทยเขาเนาะ
อังโก
อ่าเปิดไปเขา
เป็นเป็นทหาร
โอ้ย
เห็นบ่เต่ากล้าหัวอยู่หั่นกูว่าสิพัดเมียนพัดเมียนกูไปพัดเมียนแล้วก็เนี่ยมา ตักมาตักก็ไปห้อยอยู่กกอ่าขี้หูดหั่น
บ่
กา
คันกูเป็นนายกนี่กูสิเฮ็ดมา
เสร็จบัดนี้นายกแล้ว
พวกนักโทษนี่กูจะออกมาเบิด มาขุดขุมใต้ดิน เฮ็ดขุมอุโมงค์โลดคือเขา ไม่ได้
เฮ็ดจ้ะ
แมวไม่ได้เกิดศึกเอาประชาชนลงหลุมในขุมอุโมงค์พุ่น
หาหาจักถั่วน้อยมาหน่อยๆให้กูเอามา
มันก็ทีมระเบิดได้เฮ็ดจ้ะบัดนี้
ว้าย เห็นบ่อันนั้นเด้อีหยัง
หาม
ฮะ
ถั่วน้อยๆเอ้ยนะคะ
ประเทศอีหยัง เจ้าใส่อาวุธ เจาะอุโมงค์มันก็ลูกหนึงเท่าไรเป็นเท่าไรล้านเหรียญ
เฮาสิมีงบบ่บัดนี้ บ่มีงบนี่แหละ
ถึงเรื่องขจรเนาะ
โอ้ยงบกับ
อืม
โรงงานปูนลาวเฮาสั่งเอาโลดแหล้ว
เนาะ
สม
บัดนี้
ประมูลเนาะ
ยั่วๆ
เออบัดนี้คนเฮ็ดกับคนโทษเฮ็ดกับบ่ละบ่ละบ่ได้จ้างกับบักไรโทษหนักๆตลอดชีวิตจังซี่เอามันเข้าไปเด้อในอุโมงค์
อืม
แต่มันกินอิ่มนุ่งอุ่นแล้ว
ไปไปต่อครับไปนั่งนั่งไปนั่งครับ
เอามาเข้าต่อ
มันก็เฮ็ดกับว่า ดีก็มันสิไปอังกันอยู่คุก
ทีมแก้วฝีมือสินายเก่า
นอนแหนบกันคือแหนบผู้ต่างประเทศจักสามปี มันนี่ก็บ่ให้
เดี๋ยวสิฝ่าใส่เครื่องปรุงออกให้ร้านก่อนจักหน่อย
ไทยเอาไป ให้
เอาเลย
ให้ให้มีสิ่งลาวแล้วสิ่งรัฐบาลขายให้รัฐบาลอย่างเดียวรัฐบาลส่งเอง
แซ่บบ่ปันไส้
เนาะ
ว้าวไอ้ดีนะมันจังบ่อันนั้นกัน
พี่
แต่ก็บ่กินอีก เขาบ่มากินสุกกินแจ่ว
ต้มมีใส่หม้อรุ่น รุ่นไหน
มันก็
รุ่นจักรพรรดิ
มันก็อยาก
โอ้ยอยากไปกินอยู่นะเพราะว่าแล้วเบิ่งแต่การบังใหม่
ลาวเฮามันหนอ แต่ว่าขึ้นเบี้ยงนี่มีแต่
เอายังจับบ่เนี่ยเอา
ประเทศอีสาน ดินมันแห่งร้ายกว่าเฮามันยังเฮ็ดอุโมงค์
จับเอาที่ใหม่นี่
น้ำมันใส่น้ำลายเถอะดิ
โอ้ยพอดีแหละสด
อุโมงค์
เพราะว่ามันเขาทั้งกลางที่วะนี่ ปวงก่อน
กูอยากหมดกินบ่
อืมอย่ามากินอยู่ดอกนี่
อืม
ฮะ
เอาเสือกมัดจ้ะเออเสือกมัด
เออเยี่ยม พี่เจ๊แบบนี้เขาบอกว่าเล่าเล่าใหม่ตัวนี้มันเป็นขันขันก่อน ขาโหลด ขาโหลดก็ตู้ตัว
เออมันตัวกันยับไฟใส่ติ โอ้
อืม อย่าบริสวบอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันมีมาใส่ป่ะเนี่ย สี่แหละอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้อง
พอเรื่องที่พอเรื่อง
เฮ้ย
แบบนี้จะไล่เบียดได้อย่างนี้ ดินด้าเขาร้ายไปนะประชาชนเฮ็ด ถึงทะเบียนของเขา เขารู้
ลาวเจ้ามันบ่มีเงินนี่ติเขตคือมีเงินเขายัง
อันนี้ก็บ่ได้ยามันบ่มี
เดี๋ยวจะมีไข่ลาวใส่ แม่งอันนี้เนาะพี่น้อง ปูว่าแม่งอีสัง
ฟ้ามัน
อืม ฟ้าหมอตัวนี้แหละ
ใช่แล้ว
อะไรไปตั้งหันเอออืม ไป
เครื่อง
ไว้วันนะ
ทำมาหากิน ใส่จะได้เนาะบัดนี้
พ่อได้
โอ้ยโย อืม เกือบบ่ได้กิน
อ่าบนบ้านเฮา
ในบ้านบ่แม่นสิได้อันนี้ ทำบ่ได้เฮ็ดหยังหานบ่ได้เนี่ย
อืม
ไปเบิ่งอยู่หลังห้านนั่น
ถ้าปูปูถาดเนาะ
บ่แล้ว เออเขาพูดจาตั้งแต่
ปูถาดนั่งแค่
นี่พี่น้อง
เขาไปหอยคนเขาถ่ายเครื่องพุ่นแหละ
จังบนเฮ็ด
ไปเบิ่งอีได้งามอีได้บ่งาม
เครื่องไฟเครื่องมันเนาะ ทุบยืนรอถ่ายอยู่
ต้มมีเห็ดไข่ลาว
เป็นเพลง ไหม
เรื่องอ่ะไม่
นี่ว่ามันดำบ้านเฮามันไปดำปากซองนั่น
ใส่นี่มาม่า
กินแต่โปงมันยังบ่เอาไว้
ใส่ลงไป
เอาลงมาเอากับมันไผ่นี่ ตั้งไฟตี
หนาวเนาะ
โอ้หอนไว้ดิ
นั่งย่อๆเห็นบดแล้ว
มือฝ่าใส่พริกด้วยหำ
เรียบร้อยเด้หมอน่ะใส่เบิดเลย ใส่ไม่ทูคอย
มันบ่ได้อ่านเจ้าดอก
ไม่ทูเขามาบ้าไปใส่หนอ
โหนี่ดิ
มา
นะ
หอนไว้ดีเนาะ
ได้งานของเขาถ่ายหูของมัน
ดูว่า
มันก็ยื่นให้ถ่าย บัดสุดท้ายแล้วก็ ซักไปสิยืนเฮี้ยงกันซื่อๆบัดกล้องสิยืนไว้หนาแห้งแล้วเสือหอมหมดแก้มเขาไปลงชน
อืม
แล้วแต่ว่าซื่อ
มาใหม่เคลียร์ก่อน
ไปรับไทยนี่เนาะเนาะ
เคลียร์จะไรเนาะ
ยาคนคิด
จะไรเนาะ
หอคิดมันน่ะ
เขาบ่เป็นการเนาะมื้อนั้นเนาะ มื้อวันที่หกเนาะ
อ๋อลงไป
นะ
หอนหอน
เดี๋ยวมึงเงินไปเนาะ
เกือบไม่ได้กินเนาะ เอ้าตัวนี้ก็
นั่งอยู่ผู้เดียวเลยนะลูกเออ
โอ้
เขาก็เมื่อยเขาสิวนเท่าไหร่ โอ้เสียดายเว้ยเนาะเออ
อย่ามาที่พ่อชัย อย่ามา อืม สุดยอดเลย
ลุงเขาแล้วกันแบบนี้ครับ
แต่ว่ามาลกมันกินข้าวปลา
อืม
เนาะหวยเนาะ
มันคือกับปลาเด้อพี่น้อง
นี่มันจะนี่คาดอะไรแต่ต่อน้ำบ่ยาก
ทอดไข่ลาว
เตะ
ต้มมี
เตะรุดนี่เลย วัด ไปเลย
โอ้ยหัวกับหัวเลย
แล้วก็คนที่เตะตาเตะตัวนี่
เขาบอก เขาไม่เกิด
ตีแตกเนาะอีพอเนาะ
เกิดเสียงหัวปฏิมาย่างบ้านนี่จังก็เตะกระตอกเขาว่าชอบยี่มวย
อยู่ก็ตีขาเบิด
ยี่มวยมือเมื่อวานจ้านที่เสือต้นพตี
งาม
โอ้ย จำน้ำเคยกินมัน
ต้นพตีเพิ่นก็หิน ข้างหลงข้างหลงหัว พอมันกินตับมันที
สิได้กินแล้วสิได้กินแล้ว แตงแม่ปลาเขาฮะ
ร่วงเบิดน่ะ
เอาพาเลย
แต่ว่า ไปบุญไปซื้อนุ่งส่งแซมเสือแซมใส่เพื่อนนี่โอ้ยนักแต่
มาน้ำอันนะไอ้เสีย
โอ้ยยังใส่
หันกับพ่อแห้ง
โอ้ยโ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 ยเกือบ
ยังใส่อันนี้อยู่
นักเสือก็นักเสือนี่ครับ พ่อแห้ง
ใส่บวงจ่องแม่มา เออ โอ้หอน
ใช้คนแท้
อืม
ตอนนั้นยังใส่อีก ใส่ร้ายคือร่งที่หน้าแต่กัน เมื่อย
เจ็บๆพี่น้องเดี๋ยวว่าสิ
มันข้ามแล้วมันข้ามแล้วมันแดดมันลงหมดอ่ะ
ไม่ได้เมื่อ
เยอะแล้วเยอะ
เมื่อที่เด้อ
ข้าวเดียวนักใส่
อืมกินปลากับห้ากับห้าแต่สี่โมงหรือว่าสองโมงไป
หอนแห้งอีก อ๋อนี่ ไม่หมอนสุกแล้วต้มมีนี่
แล้ว
มัน นอกคัดอยู่
เรียบร้อยมา
ใช่มันแปลมันถือตัวทิ้งหนักนะ
ใส่ถ้วยไหม โป้งไอ้ก้อนมาเย็นก้อนเดี๋ยว
เอาเรื่องมือเรื่องวันนะ
เดี๋ยวเขามาจับ
เนี่ยไปขออยู่ซื้อไปถามท่านอยู่ซื้อ
ไปขอกันห้ามนี้
นะ จุดมันมันจะอยู่น้ำกันก็อยู่ไปอยู่ก็ได้เอามัน มันอยู่น้ำยาปูน สนบนบ่ายนะมัน
เช้าเมื่อเฮือนของเช้า
บ่ได้ใจนอนขาอยู่เฮือนน่ะติ
เช้าไหน
อืม
เอา
เขาก็บ่หนึ่งนี่แม่หนึ่งให้กินนึงสนอยู่หั่น
บ่
ปกติลูกไผ่มาเฮือนมันสิอยู่ซื่อๆเป็นบ่
เอ้าเพราะว่าเช้าเมื่อเฮือน
กินไข่ลาวนะพี่น้องเนาะ
นักเนาะ
อยู่ป่าอยู่ลง
น่ากิน
มาเขามาน้ำกับว่าน้ำกับพ่อแม่นสิได้ไปหาไปหามอยู่นี่ เฮ็ดกินเฮ็ดยา มันบ่เฮ็ดสิ
มันคัดป
เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูไข่ลาว
ู มันคัดปูเนี่ยนะ
กินอยู่ป่า
กูไปคอยไว้
โอ้ย
วันนี้ทำอาหารว่าบ่ไหน
ท่านบ่ไปขอ บ่ตกลงกันแล้วค่าหลอกค่าร้องเขาสิหนีจากเจ้าเว้ากันนอน
อืม
กินน้ำเจ้าอยู่หั่นติเขาบ่ทันฮู้เหตุผล
อืม
หมายกัน
เมื่อ
แม่
ของไซ
ผู้เรียก
ก็ว่าลูกชายเขาเป็นใจแน่กับบ่อยากไปขอเป็นเรื่องของลูกสาวเขามาอยู่นับเนาะ
กับประมาณนี้เนาะ
มันลูกเฮาเป็นใจเห็นติล่ะ
อย่างเมื่อก็เมื่ออย่างเมื่อก็ยามเนี่ยเป็นมาอยู่เนาะ
คันลูกเฮาเป็นใจเว้ยมันสำบาย มันอยู่น้ำกันก็เห็นแล้วนี่เหือกขั้วข่อยนอกนุ่งข่อยได้คนบ่ทันมีได้นี่ โตกันไปก่อน สามพอข่อยแล้วเวียกแล้วงานจังคอยว่ากัน
อืมตัวก็จะมี
จิสุ อิซูซู
บ่ข่อยก็มีฮอด
รถอีซูซูเนาะพี่น้องเนาะ
โตกันไปก่อนเป็นบ่เพื่อนข้านก็เห็นน่ะเด้ข่อยบ่หนี้บ่รบจ้ะนะ
พอแล้วทำเนี่ย
จะได้ข่อยก็มากข่อยก็เอาจังข่อยได้เอาจะมา
อืม
อันนี้มันเอาว่าน้องกันที่
ไพ่ พ่อเจ้าอยู่ไส อยู่ไส
แลนอยู่ไส ข่าวเมื่อเฮ็ดมันแดวเราว่า
เรียบร้อย
หนทางอยู่ไส
พอเราบัดใจฮ้อนก็เฮาอีก
ไปพี่น้องเดี๋ยวแต่งพวกเขาเนาะ
มองไหนมองจะเห็น
พอมันแดวมันบ่อยู่นำกันก็แดวบ่อยู่นำกันก็งูมาหาเจ้าคืนเขาว่า
มาเลยมาเลยมาเลย
บัดนาอีก
ของเพิ่นก็
มันกินแล้วแม่ปอนมาหลายๆตื่น
ต้ม
อืม
ส่งให้ไผส่งให้เมียเมียเบิ่ง
มาเด้อกินข้าวพี่น้องมาเนี่ย
เป็นไงให้ผู้เฒ่าก่อน
ต้มมีอยู่กลางป่า
เออจับเบิ่งแหน่
เมื่อเอาไข่บ่
อืมไม่ใช่อันนั้นหมอเกลือตรงนั้นอืม
เอายังเก่า
เอาตัวเมนะให้ปะเฒ่ากิน
<laughs>
แซ่บๆเลย
กินได้เลยบ่
ต้นป่าซะ
ว่าได้บวงกับสองกาดนี่
เอามาครบคนอยู่
หมอน
มา
อ้าว
เขาไปให้พ่อเฒ่า
อืม
ดีอยู่ของ
นี่ก็แกงน้ำผสมใส่ปลานิ่นเนาะ
อืม เอาโอ้
กินข้าวปลาน้ำกันเด้อ
กินกินได้เขาอยู่เหือนเขาเบิ่งเขาจะกินน้ำเจ้าบ่
จะนอน บ่ต่อ มื้อนั้นขึ้นรถยังว่ากินอยากกินข้าวอ่ะของพวกมักของเพิ่นมัก
ได้กินหอมบ้าง
บ่เปื้อนนะบ่
หมดกันดอก
นี่นี่นี่บ่บ่อย่าพะตัวไหนยังสิใส่ถุงยางอยู่
เอาลงด้วย
เออตัวนี้ใส่แล้วก็ทิ่ม
จะประแดกมา
เออเจียวปลา
นี่ยังโก้ในชามครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วโอ้
ว่ากำนักที่เท้าโกเก
เอาไปพุ่นนี่ติพอ พออันนั้นบวงบวงเอาบวงของคือมาเจ็ดเอา
มันหนาเลย
อืม
เออเอา
แน่ลงนะซึกซึกโตนก่อน
ตักตักตัก
โลโล
ทหารโตนก่อน อย่า
นะเติมเติม
หมอเขาไปทางกินไก่ครับหมอ
กิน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 
อันเสริมแต่พอนี่แม่นแจวหรือได้พอ
เอา
เดี๋ยวแจวใส่หันเบื้องอ่ะ
ดี
เด้มีอยู่
อืม
เจ็บปวดแดงวะนี่
อืม
เบิ่งเอา
ได้เนาะ
อืม
เพราะว่ากินยังบ่ได้แจวจ้ะ
แต่ว่า รัสเซียมันสิสู้กับอเมริกานั่นน่าจะเกิดสงครามโลก
อืม อืม
โอ้ไม่คูทูก็เอามาบ่ครบเว้ย
มาไหม
บ่ครบนิ้ว
เออน้ำพายสิ อืม
เมืองลองชิมมึงคำหนึ่ง
แซ่บเลยฮะ
กินกินข้าวปลาแซ่บๆเออเรามาอยู่ทางนี้
อืม
<laughs> กินกินกิน
อุ้ย บ่ได้ฮักมีเว้ย
อ่ะ
อืมผมบ่หักมัน
โอ้เพิ่นกินผู้เดียวเนาะ
เรื่องนะ
บอดนาง
ใส่ตัวฟ้าคนก็มาใส่น้ำในตีมี
ทุกคนเด้
อืม ท้ากันใส่แหละ
เอาฟ้ามันก็ใส่ได้ดู เดี๋ยวฟ้ามอนเออเอาฟ้ามาใส่อีก มันร้อน โอ้ยก็มากอ่ะ
อืม
โอ้ยน่าขอโทษจริงๆมันทูเคลียร์เคลียร์เคลียร์ดีกว่า
ผิดคือเวียดมันเนาะผู้ โอ้
จำพ่อใหญ่ว่านี่ข้าลงเตะข้าลงเตะนั่นแหละก็ว่า
เห็นเป็นทุกคนมาค่ะ
พอจะมาขอเขาน้ำท้อย
เอาสิ
ขอยคนยันกล้อง
ต้องไข่ไม่แตก
เอาอยู่บ่
ต้องไข่กบมา
ฮะ
อืม
ยิ้ม กินบ่ใครเล่าอ่ะ
อืม
แม่มีอีกลายเว้ย
บ่มีแก่เนาะ เอ๊ตอนนี้กิน
แก้ว พักยัง
ข้าวกินน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เมียนเมียนมานี่
อืม กินแล้วก็สิได้ไปผูกอูนอนแล้วเนาะไปมวย
เมียนบ่ผู้นอนพวกแบบรถว่า
อืม
พักผ่อน
เอา
บัวบัวให้
ให้มันเห็นข่อยเด้อ
นอนมาพัก
เออ
ตอนนี้ก็กำลังสิผูกอูนอนเนาะพี่น้อง
มื้อนึงบ่มีน้ำล้างก็เสริมนี่ล่ะ
อยู่ป่าอยู่ลงกันแนวนี้แหละ
ใช่ปะ
ดาวรถ
ไปตามรถเลย
กินนอนเนี่ย มีน้ำแข็ง
มันเห็นข่อยเด้อนางเด้อ
ด้วย
เด้ย เป็นเดินนวลด้วยดี เดี๋ยวแค่ต่อมา
นอนน้ำกันเด้อลูกเด้อ
สิได้เอ็นมา
มอง มอมอแนบพี่
เออบ่แนมนะสีสันแนม
คุณมีก่อน
บ่แนมแล้วคนสีได้
ถือดีๆถือดีๆมายางมา
มอน แนบขอถ่ายคลิป
เออใช่
เออ
เก่ง
นี่
เออพอเบิ่งตัววิ่งขึ้นวิ่งขึ้นได้หลายเดี๋ยวฟันแบบเดียว
เอาแน่ข่อยมาถึง
อืมเดี๋ยวค่อยเอาคืน
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายเจ็บบ่เจ็บบ่น้ำลายหลังหาบ่มันเสย
ห้องไว้ห้องเที่ยงเบิ่ง
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายเจ็บบ่ ว่าบ่น้ำใจอ่ะมันเจอมันอายอายยังไงเดี๋ยวป้าเมียมาเลย
ห้องดีๆที่แหละห้องดีๆที่
จะค่ะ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 มัน ป้าเมียมาเลย
คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เบ้าหน้านี่เด้อ
คือบ่ได้
ฝากติดตามแหน่
คือว่าผ่านน่ะ